ถ้าเราบล็อกเพื่อน AI จะปิดกั้นการมองเห็นเราไหม และถ้าเราตอบคอมเมนต์แค่ส่งสติกเกอร์ หรือเวลาเพื่อนไลฟ์สด แล้วเราส่งสติกเกอร์ไปเฉยๆ ผิดกฎหรือเปล่า เปิ้ลจะมาตอบคำถาม2ข้อนี้นะคะวันนี้ ข้อแรกการบล็อกเพื่อน เปิ้ลจะบอกว่าเขามีปุ่มบล็อกเพื่อนมาให้ เขามีปุ่ม add เพื่อน ติดตามเพื่อน แล้วก็กลุ่มเลิกเป็นเพื่อน ทุกอย่างมานี้ที่ให้มา เขาให้มาเพื่อที่จะให้เราปิดบล็อกคนที่อาจจะไม่ถูกโฉลกกับเรา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราไม่ชอบเว็บการพนัน หรือว่าเราไม่ชอบเพื่อนที่ชอบโพสต์ภาพโป๊เปลือย อบายมุขต่างๆ เรากดบล็อกไป ยิ่งจะทำให้ AI เขารู้ว่าเราไม่ชอบแบบนี้ แล้วเขาก็จะปิดกั้นกลุ่มนั้นออกไป เอาออกไปจากเรา ยิ่งเป็นการดีนะคะ ไม่ใช่ว่าเราบล็อกเพื่อนแล้ว AI จะไม่ดันคลิปเราไม่ใช่ ยิ่งเป็นการดีว่าเราไม่ชอบใคร แสดงว่า AI เขาก็จะรู้ว่าเราไม่ต้องการที่จะเห็นสิ่งนั้น เขาก็จะยิ่งไม่ส่งสิ่งนั้นมาให้เรา ข้อแรกผ่านเนาะ พอเข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะโดนปิดกั้นอะไร ทุกอย่างเราสามารถที่จะทำได้ การปิดกั้นหรือไม่ปิดกั้นนั้น ขึ้นอยู่กับคลิปของเรา น่าสนใจมากน้อยแค่ไหน คนเข้ามาดูเยอะ ถ้าคลิปเราดีจริงนะคะ คนก็จะดูน้อย ถ้าคลิปเราเหมือน normal ทั่วไปนะคะ มันเป็นธรรมดาของคนทำคลิปอยู่แล้วนะคะ โอเค ต่อไปข้อที่2 ก็คือว่าถ้าเราส่งแค่สติกเกอร์ตอบกับคอมเมนต์ หรือว่าเวลาเพื่อนไลฟ์สด แล้วเราส่งสติกเกอร์ขึ้นไป สมมติว่าเพื่อนกำลังไลฟ์สดแล้วกำลังขำขันหัวเราะ เรากดสติกเกอร์หัวเราะขึ้นไป มันก็เหมาะสมกับบริบทนั้นแล้ว เขามีปุ่มสติกเกอร์มาให้ เราก็ต้องใช้ ไม่ใช่ว่าคุณจะไปพิมพ์อย่างเดียว พิมพ์นั่นพิมพ์นี่พิมพ์โน่นอย่างเดียวนะคะ เราก็ต้องดูว่าตอนนั้นจังหวะสมควรที่จะส่งสติกเกอร์ หรือจังหวะที่จะต้องพิมพ์ข้อความ ไม่ผิดกฎ โอเคไหม ส่งสติกเกอร์ไม่ผิดกฎนะคะ คุณทำได้ค่ะ